เพื่อนๆพาไปกินข้าวเที่ยงกัน กินข้าวเที่ยงกันค่ะ เพื่อนๆหิมะตก โอ้ยหนาว หนาวสั่นหนาวสั่นเลยค่ะ ป้าชอบกินค่ะ เท่ากับ60 บาทบ้านเรา แต่กินเยอะไม่ได้เป็นโรคเบาหวานนะ เพราะมันหวาน มันมีคุณภาพเยอะไง ผัดซีอิ๊วค่ะ อาหารจานเดียวกิน2 วันแล้ว หมดวันนี้แหละค่ะ ใส่น้ำส้มไปด้วย ไอ้ผักถั่วแปบก็เป็นจำพวกผักสีเขียวเหมือนกันนะเปล่าอ่ะแล้วก็นี่ก็เหมือนกัน ราคามันไม่แพงค่ะ พอกินได้อยู่อาหารเที่ยงเพื่อนๆค่ะ มากินด้วยกัน ตอนบ่ายจะมีแขกคนหนึ่งค่ะหิมะตก ตอนนี้ 6 องศาไม่หนาว